สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำสังขยาฟักทองสูตรคุณยายกันค่ะ หอมหวานมันอร่อย เนื้อสังขยาเนียนนุ่มละมุนลิ้นนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย วิธีการเลือกฟักทองนะคะ ก็ต้องเลือกฟักทองที่แก่จัดค่ะ สังเกตที่ผิวฟักทองนะคะ เขาจะมีสีขาวๆนวลๆแบบนี้เลยค่ะ ฟักทองคุณยายปลูกเองนะคะ เนื้อเหนียวอร่อยมากเลยค่ะ พอผ่าเอาด้านบนออกนะคะ คุณยายก็ค่อยๆแกะเอาเม็ดออก เอาไส้ออกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเทน้ำสังขยาลงไปในลูกฟักทองค่ะ แล้วก็นึ่งจนสุกเลย แต่ก่อนที่เราจะนำฟักทองมาผ่าแบบนี้เราต้องนำไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ใช้แปรงค่อยๆขัดที่ผิวฟักทองค่ะ เพราะว่าเราจะทานฟักทองทั้งเปลือกกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างน้ำสะอาดหนึ่งรอบ แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ มาเตรียมในส่วนของสังขยากัน เราใช้ไข่ไก่ทั้งหมดสามฟอง แล้วก็ไข่เป็ดอีกสามฟองค่ะ ตัวไข่ไก่ไข่ขาวของเขาจะเยอะนะคะ ส่วนไข่เป็ดเนี่ยไข่แดงจะเยอะ นำมาผสมกันแล้วสังขยาของเราจะออกมาเนื้อเนียนอร่อยค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีลงไปสองร้อยกรัม ตามด้วยกะทิสองร้อยกรัมค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำใบเตยมาขยำให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายค่ะ ตัวใบเตยเนี่ยจะทำให้น้ำตาลมะพร้าวและก็ไข่ของเราละลายง่ายนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเพิ่มความหอมค่ะ คุณยายบอกว่าสมัยโบราณ ถ้าไม่มีใบเตยเขาจะใช้เป็นใบตองแห้งมาขยำแทนนะคะ ก็จะหอมไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ลืมบอกไปค่ะ กะทิปุ้ยใช้เป็นกะทิอบควันเทียนนะคะ สังขยาของเราออกมากลิ่นหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำมากรองหนึ่งรอบนะคะ กรองเพื่อให้ริมไข่ขาวเขากระจายตัวนะคะ สังขยาของเราจะได้ออกมาเนื้อนิ่มละมุนลิ้นค่ะ โดยคุณยายจะใช้ผ้าขาวบางวางบนกระชอนอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเศษใบเตยหรือว่าเศษน้ำตาลมะพร้าวที่ละลายไม่หมดค่ะ ถ้าเราใช้ผ้าขาวบางนะคะ เราก็สามารถที่จะลูดแบบนี้เลยนะคะ ก็จะทำให้เรากรองง่ายสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำสังขยาลงไปในฟักทองเลยค่ะ แล้วก็เตรียมนึ่งกันได้เลย วันนี้มาบ้านคุณยายนะคะ ก็ต้องนึ่งแบบคุณยายค่ะ คุณยายใช้ไฟฟืน เราก็จะใช้ไฟฟืนนะคะ ถ้านึ่งด้วยฟืนเดี๋ยวหม้อของเราจะดำนะคะ คุณยายก็ใช้ขี้เถ้าที่อยู่ใต้เตานะคะ มาค่อยๆไว้ข้างๆหม้อนึ่งของเราแบบนี้ค่ะ คุณยายบอกว่าเดี๋ยวเวลาเปลวไฟขึ้นมา หม้อของเราก็จะได้ไม่ดำนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมานึ่งกันเลยค่ะ โดยปุ้ยจะนึ่งทั้งหมดประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่าฟักทองของคุณยายเนี่ยเนื้อหนามากเลยนะคะ พอนึ่งครบ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เราก็จะได้สังขยาฟักทอง หน้าตาน่าทานแบบนี้เลยค่ะ รอให้เขาเย็นตัวลงนะคะ เสร็จแล้วเราก็หั่นพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ หน้าตาก็จะน่ากินแบบนี้เลยนะคะ อร่อยด้วย ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้ปุ้ยขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ